มาดูกันว่าแครอทลูกเต๋าจะมีความสามารถพอที่จะเต้นระบำลอยขึ้นลงในน้ำโซดาได้เหมือนกับลูกเกดหรือไม่ ทั้งๆที่ดูมีน้ำหนักมากกว่าสปาเกตตี้และลูกเกดแต่แครอทกลับเต้นระบำได้ แสดงว่ามีปัจจัยอะไรพิเศษที่ทำให้วัตถุต่างๆลอยหรือจมนอกเหนือจากน้ำหนัก ในน้ำโซดาประกอบไปด้วยน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อเราเปิดขวดโซดาแล้วเทใส่แก้ว ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะพยายามลอยตัวขึ้นและระเหยออกจากน้ำ เมื่อเราหย่อนลูกเกดลงไปในน้ำโซดาลูกเกดที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจะจมลงไปที่ก้นแก้วในช่วงแรก
จากนั้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พยายามจะหนีออกจากน้ำก็จะเข้ามาเกาะบนพื้นผิวเหี่ยวย่นหยักไปมาของลูกเกดจนเหมือนห่วงยางที่พยุงให้ลูกเกดที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ห่อหุ้มอยู่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำแล้วลอยขึ้นไปบนผิวน้ำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะขึ้นไปอยู่บนผิวน้ำอย่างรวดเร็วเพื่อระเหยออกไปเมื่อก๊าซระเหยออกจนหมดลูกเกดก็จะกลับมามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำแล้วจมลงเช่นเดิมก๊าซกลุ่มใหม่ก็จะเข้าไปเกาะลูกเกดให้มันลอยขึ้นลงเหมือนเต้นระบำดังนั้นแครอทซึ่งมีลักษณะพื้นที่ผิวที่คาร์บอนไดออกไซด์มาเกาะได้ดีและยังมีพื้นที่ผิวให้เกาะได้มากกว่าเส้นสปาเกตตี้จึงสามารถเต้นระบำขึ้นลงในน้ำโซดาได้ดีกว่าเส้นสปาเกตตี้ที่มีพื้นผิวที่ก๊าซเกาะได้ไม่ดีและมีพื้นที่น้อยกว่าจึงทำให้มันจมลง